ฮัลโหลพี่จ๋า
นี่เราก็มา
ชาคิม
ก้อยไหมว้อย
ว่า
เหมือนแยกชั้นยังไงไม่รู้อ่ะ
กินได้
จริงเหรอ ใครสวยคะ
หมาไม่สวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Bake with Mommy วันนี้นะคะ พวกเราจะมาทำอะไร ชีสคัพเค้ก
ชีสคัพเค้ก
เป็นการทำ
ไม่รู้ไม่ได้มาดี
ฟิลลี่ลืมใช่ไหม เป็นการทำชีสคัพเค้กครั้งแรกของพวกเรานะคะ มาดูกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า เราก็หาสูตรมั่วๆไปเรื่อยนะคะใน YouTube เราก็เปิดดูนะ หน้าตาอันไหนน่ากินเราก็ทำตามเนาะใช่ไหมฟิลลี่ โอเค เรามาทำกันเลยค่ะ
โอเคกูลืมแบบ
กุลิเบ กุลิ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 ลันซัมซัม ขั้นตอนแรกนะคะ ของทุกอย่างเราก็ชั่งไว้แล้วนะ ใช่ไหม เราก็จะมาตีเนยกับครีมชีสด้วยกันก่อน ก็ทำไปดูไปด้วยนะคะ ทำไปก็เปิดดูไป เพราะว่ากันพลาด คือเราก็ทำแบบว่า ชาวบ้านชาวบ้านเลยเนาะ เอาค่ะ ฟิลลี่เอาถาดใส่ในหลุมให้หม่ามี้ก่อนสิ นะคะ เนี่ยแยกเป็นใบๆเนี่ยงานง่าย อันนี้ช่วยทำก่อน อ่ะทำอันนี้ก่อนเร็ว อ่ะ แล้วก็เราจะมาตีครีมชีสกับเนยก่อน นะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนชาเขาว่างี้ ตีไปเรื่อยๆให้มันผสมเข้ากันดี โอเค เอาฟิลลี่ สายก็ระยงระยางจะพันคอฟิลลี่ไหมเนี่ย
ไม่ทำเรา
อะไรนะ
ไม่ทำเรา
ระยงระยาง
ไม่เอาเรา
อ๋อไม่เอาลาว ไม่เอาลาว เอ้ย เนยที่ใช้กับครีมชีสก็เป็นอุณหภูมิห้องใช่ไหมคะ ไหนฟิลลี่ ช่วยถือไหมเว้ย เฮ้ย อันนี้เราใส่ไม่แน่นหรือยังไงมันเป็น แต่สูตรนี้นะคะ เขาใช้น้ำตาล 260 กรัม เชอรี่ลดมาเหลือ 150 กรัม เพราะว่าเราไม่อยากกินหวานมากเนาะ เอาฟิลลี่พูดด้วยค่ะ <laughs> ไอพูดไม่ใช่ให้หัวเราะ พูดกับกล้องด้วย พูดกับ FC เร็ว
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่
พี่อะไรคะ
ฮัลโหลพี่จ๋า
นี่อะไรคะ
ฮัลโหลพี่จ๋า
พี่จ๋า ป้าจ๋าเหรอ ป้าจ๋าก็คือผู้มีอุปการะคุณของพวกเรานะคะ
ฮัลโหลพี่จ๋า
คอยส่งของขวัญในไลฟ์ให้ตลอด
ฮัลโหลพี่จ๋า
พอเนยกับครีมชีสฟูนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไป แต่ถ้าแบบเนยกับครีมชีสมันเหมือนจะแยกแยกกันเนี่ย เราก็ใส่น้ำตาลลงไป แล้วมันก็จะกลายเป็นครีมเองเหมือนน้ำตาลเป็นตัวผสาน อันนี้ก็ดูเข้ามาอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ไหนช่วยอะไรบ้างคะ ฟินลี่ช่วยอะไรหม่ามีบ้าง ช่วยทำอะไรคะ
ทำมา
ฟินลี่ช่วยทำอะไรบ้าง
ช่วยทำมากี่โมง
มากีวงเหรอ
มาที่รอ ทำมาที่มากัน ทำมาที่มา
นี่มันเริ่มขึ้นฟูเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว
ทำมาที่ว่ากัน
อ๋อฮะ เราต้องมาปาดให้มันลงไปก่อนเนาะ อือหือ ว้าย อร่อย
น่า ฟิลิจะชิมทุกคน
อือหือจิ้มทุกอย่างอ่ะเอานิ้วจิ้ม อ่ะเอานิ้วจิ้ม เชฟเขาต้องชิมด้วยทุกอย่างเลยค่ะ ร้อยไหมร้อย ร้อยไหมร้อย ร้อยไหมร้อย
ได้
ร้อย <laughs> ร้อยจังหู้
จะชิมอีก
จะชิมอีกเหรออ่ะเอาไปถือเลยห้ามเลียนะเอานิ้วป้าย <laughs> เอานิ้วจิ้มแตะแตะแล้วก็เข้าปากอย่างนี้อ่ะ อืม เสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ไข่ลงไปทีละฟองนะคะ ไข่ทั้งหมด3ฟองใส่ลงไปทีละฟอง ซูเชฟยังชิมอยู่นะคะ <laughs> ร้อยไหมร้อย
ว่า
ร้อยจังวู้ ว้ายเปลือกไข่ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่วานิลาลงไป
ฟิลลี่จะเจอกับมามี
เดี๋ยวก่อน โอ้โห ฟินลี่ ยังกินสีนิ้วแล้วเนี่ย ทำไมส่วนผสมดิฉันมันดูแปลกๆ ดูสิ มันดูแบบ เหมือนแยกชั้นยังไงไม่รู้อ่ะ ไม่เป็นไร ทำไป แล้วก็ร่อนแป้งลงไปนะคะ ฟินลี่เมามันมาก โอเค ล่วงไปข้างๆด้วย ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วก็ปาดฟิลลี่เอามาได้แล้ว <laughs> ผมจะใช้ อร่อยไหมคะเชฟ อร่อยไหมคะ เช็ดมือไหมคะ
เจ็ด
เชฟหม่ามีบอกให้เอากระดาษใส่ ทำไมไม่ใส่ให้คะ เนี่ย ใส่ให้หมดค่ะ ใส่ให้หมดค่ะเชฟ อย่าขี้เกียจ
จะหมดแล้ว
ไหนบอกจะช่วยไง ทำไม มันแยกกันอย่างนี้ มันดูเป็นเนื้อไม่เนียนเลยอ่ะ
มันยาก
ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่า เนื้อเค้กมันดูแบบมันไม่เนียนอ่ะ
อร่อย
เพิ่งเคยเป็นเนี่ย
อร่อย อร่อย
เดี๋ยวลองอบดูแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่ในนี้กัน Where's my spoon?
โอ้ดูเชฟบอกให้ใส่กระดาษก็ไม่ใส่ให้ เดี๋ยวไม่ให้เงินเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโดนหักเงินเดือนนะคะเชฟ โอเค มามีหักเงินเดือนนะ
โอเค
โอเค โอเค
เสร็จแล้ว
ยัง ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าทุกคน
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ทำแบบว่าไว้
ช่วย
ตาม งูงูปลาปลาตามภาษาไปนะคะ เปิดดูคลิป
ไม่เป็นไร ลิไม่เลอะ
ใช่ ถ้าเลอะฟิลลี่ก็เปลี่ยนแล้วแหละ ฟิลลี่นะเสื้อเลอะนิดนึงไม่ได้เลยใช่ไหมต้องเปลี่ยนใช่ไหม ใช่ไหมคะ ได้มาจาก daddy
มาไม่ทำหก every time
มามีทำหก every time เลยเหรอ แล้วฟิลลี่ทำหกไหม
ฟิลลี่ทำไม่
แล้วมามีทำหก every time เลยอะ
โอบาโทมัสทำไอศครีมหล่น
จริงเหรอ เมื่อวานเหรอคะ
ที่บ้านโอมา มา
เหรอ ไอศครีมอะไรหล่นนะ
ไอศครีมโอบาโทมัส
เหรอ ไอศครีมของโอปาโทมัสเหรอ
ไม่เยอะๆนิดเดียว
ทำหกนิดเดียวใช่ไหม
ทำหกนิดเดียวโอบาโทมัสไอ
โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาโรยหน้ากันด้วย
มาฟิ
อัลมอนด์
นเป็นมาครวอง
มันไม่เป็นมะกรอง
มาฟินเป็นมาครวอง
ใส่อัลมอนด์เยอะๆเลย เยอะเกิน
อันนี้อะไร
อัลมอนด์ค่ะ กินไหมอัลมอนด์
เกียนน้ำ
กินทั้งนั้นแหละ เชฟ อร่อยทั้งนั้นแหละค่ะเชฟเรา ร่อยไหมร่อย ร่อยไหมร่อย หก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  หกหมดหมดหมด ใส่อัลมอนด์พอๆกับ เนื้อคัพเค้กเลยนะคะ เยอะเกิน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปอบนะคะ ที่ไฟ
ทำไมหนึ่งอันไม่มี
ก็มันหมดพอดีเลยอะ170 องศาเป็นเวลา 30 นาที นะคะ นะคะคุณเชฟ โอเค
โอเค
เดี๋ยวรอเตาอบร้อนก่อน
ทำอะไรอยู่
เก็บ เชฟว่าจะออกมา กินได้หรือกินไม่ได้คะ
กินได้
จริงเหรอเชฟว่ากินได้เหรอ
วันนี้มากวังเดเวโบ
วันนี้ไม่มีมาการองแล้วเชฟว่ามันจะอร่อยไหมคะ เชฟ
มาเฟนเรนโบ
เชฟคิดว่ามันจะอร่อยไหมคะคัพเค้กของเราวันนี้ คิดว่าอร่อยเหรอ
อร่อย
Are you sure? Yeah.
ไม่ข้างบนข้างล่างมันไม่ร้อนนะ ไม่ตั้งข้างบน
ตอนนี้เตาอบเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเอาไอ้ชิ้นนี้ออกมาก่อนดีกว่า30 นาที go
มาฟินสวยกว่านี้
เหรอวันนี้สวยเหรอมัฟฟิน <laughs> ไม่เห็นจะสวยเลย ไม่รู้จะทำออกมามูหรือจ้า
สวย
ใครสวยคะ
หมาฟินสวย
ไม่ใช่หมามีสวยเหรอ
หมาฟินสวย
นี่นะคะเสร็จแล้วหน้าตาโอเครสชาติโอเค มัฟฟินอร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยไหนกินโชว์หน่อยเร็วกินโชว์คำหนึ่งเล็กๆอิ่มแล้วกินโชว์นิดนึงคำเล็กๆ อร่อยมากเพราะว่าตอนทำเนี่ยแป้งมันเหมือนมันไม่เนียนไม่เข้ากันอ่ะมันก็เลยดูเนื้อมันไม่ค่อยโอเคเนาะแต่ว่าอร่อย อร่อยรสชาติดีมากเลยสูตรนี้ สำหรับ EP นี้นะคะ Bake with Mommy ก็ ขอจบลงเท่านี้นะคะขอตัวไปกินคัพเค้กก่อนฟิลลี่ bye bye เร็ว
บ๊ายบาย
บอกอย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ แชร์คอมเมนต์ให้ฟิลลี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะทำจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณมากค่ะ
ไอเก่งตรง mini heart นี่แหละ bye bye อะไร bye bye
ฟิลลี่ต้องใช้เมนูหา
<laughs>